สวยเรียบหรูแน่นอนนะครับ Mercedes-Benz ต้องบอกก่อนว่าราคาป้ายแดง 2 ล้านกว่าบาท วันนี้จับต้องได้สบายกระเป๋าอยู่ 400,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นั่นเองนะฮะ Mercedes-Benz C200 Kompressor ตัว Avantgarde เลขตัวถัง W204 เป็นตัว 4 ประตู สีดำ รถเจ้าของเดียวมือเดียว แม็กเดิมจากโรงงานภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัว Memory Air Digital พวงมาลัย multifunction ระบบสั่งงานด้วยเสียงครบหมดเลย ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ชอบรถเดิมๆไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมต้องบอกเลยคันนี้ตรงใจเพื่อนๆแน่นอน ตัวนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ต้องบอกว่าราคาผ่อนเนี่ยเท่าๆกับพวก Vios City นะครับเพื่อนๆแต่ได้ safety แบบเบนซ์เลยนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับ CheerAuto ของเราได้ เพราะว่า CheerAuto ของเราเนี่ยซื้อรถบ้านรถสวยเกรด A นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะครับมารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะก็เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ Mercedes-Benz นะฮะตัวนี้ C200 Kompressor นะฮะเลขตัวถัง W204 นะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ราคาป้ายแดงนะครับ2ล้านกว่าบาทนะครับวันนี้นะฮะผมเอามาให้เพื่อนๆนะครับจับต้องได้สบายกระเป๋าแน่นอน ตัวนี้อยู่ 400,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับเดินชมรอบๆรถนะครับว่ารถคันนี้สวยยังไงดียังไงน่าใช้ยังไงนะครับมาเลยนะครับตัวนี้นะฮะเป็นตัว Mercedes-Benz นะครับ C200 บอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัวซีดานนะครับเป็นตัว4ประตูนั่นเองแล้วก็ตัวนี้สีดำรถเจ้าของเดียวมือเดียวเลยนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะฮะสวยเรียบหรูแน่นอนนะครับ Mercedes-Benz เนี่ยออกมากี่โฉมกี่โฉมก็เป็นผู้นำเรียบหรูเลยนะฮะตัวนี้แม็กเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบรถเดิมๆไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะต้องบอกเลยคันนี้ตรงใจเพื่อนๆแน่นอนนะฮะตัวนี้นะฮะนี่นะครับด้านข้างก็จะมีตัว Avantgarde นะครับเป็น4ประตูนะฮะค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับนี่ครับภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Memory นะครับตัวเซตเบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นสีเทานะครับสีเทาตัดกับสีดำสวยมากเลยนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ระบบข้างในก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแอร์ดิจิตอลอะไรพวกนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับครบหมดเลยตัวนี้นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับด้านหลังตรงนี้นะฮะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าจะมีแอร์ด้วยนะครับเราสามารถปรับเพิ่มลดอุณหภูมิได้นะครับจากตัวนั้นเลยห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ราคาป้ายแดงอย่างที่ผมแจ้งนะครับ2ล้านกว่าบาทวันนี้400,000กว่าบาทนะครับ ต้องบอกว่าราคาผ่อนเนี่ยเท่าๆกับพวก Vios City นะครับเพื่อนๆแต่ได้ safety แบบเบนซ์เลยนะฮะ นี่นะครับโลโก้ด้านขวาก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับโลโก้เบนซ์ก็จะเป็นเงาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านซ้ายก็จะเป็นตัว C 200ทับทิมไฟท้ายก็ต้องบอกว่าสวยมากนะครับตัวนี้ นี่นะฮะ เขาเรียกว่าทำออกมาแล้วมันดูมีมิติมากๆเลยเบนซ์เนี่ยจะเป็นผู้นำเรื่องยานยนต์เลยนะฮะรถยุโรปของจริง นี่นะฮะฝาท้ายนะครับก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับใส่ของสัมภาระได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่บล็อกขันล้อแม่แรงนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ดอกยังแน่นๆอยู่เลยนะครับเจ้าของเดิมไม่เคยเอาลงพื้นเลยดีกว่านะครับ อันนี้ครบหมดนะครับเพื่อนๆมา นี่นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ซื้อรถนะครับดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับ CheerAuto ของเราได้นะครับเพราะว่า CheerAuto ของเราเนี่ย ซื้อรถบ้านนะครับรถสวยเกรด A นะครับ ต้องบอกว่าเราซื้อขายกันแล้วเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับนี่เลยนะฮะ ระบบไฟหน้าไฟหรี่นะครับจะอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ กุญแจก็จะเป็นอินฟราเรดนะครับระบบถุงลมนิรภัยระบบเบรก ABS นะครับระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับครบหมดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับชมในห้องเครื่องต่อเลย มาครับเพื่อนๆ <coughs> ผมพาเพื่อนๆนะครับชมภายในห้องเครื่องต่อเลยนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าห้องเครื่องเนี่ย เดิมยังไงนะครับ นี่นะฮะ แค่เปิดมาก็อลังการตั้งแต่ ตัวนี้แล้วถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวไฮดรอลิกแบบนี้นะครับเพื่อนๆขาไฮดรอลิกซ้ายขวาเลยนะฮะตอนนี้นะครับรถคันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นมูเล่สายพานกำลังหมุนทำงานอยู่นะฮะ ก็ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่ารถที่เราเอามาขายเนี่ยเป็นรถที่เราคัดสรรมาอย่างดีนะครับระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับระบบแอร์นะครับระบบไฟระบบช่วงล่างใช้งานได้ปกติเลยนะฮะตอนนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่รอบเดินเบาปกติ800 900ถึง 1,000 รอบต้องไม่เกินนี้นะครับอันนี้คือรถเดินแบบสมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆด้านขวาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักตัวนี้เขาเรียกว่าระบบเบรก ABS หรือที่ช่างเขาเรียกกันว่ากระโหลกเบรก ABS นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ซุ้มโช้คด้านขวาของตัวรถนะครับก็จะมีเม็ดอาร์คนะครับพวกนี้นะฮะในหลายๆคลิปอะผมเคยบอกเพื่อนๆไปอยู่แล้วว่า มันจะมีตรงนี้นะฮะพวกนี้ของเดิมนะครับตัวเลขพวกนี้แม้กระทั่งเนี่ยมอก.ตัวนี้ก็จะบ่งบอกนะครับว่า มันเดิมไม่เดิมนะครับ ซุ้มโช้คอะไรพวกนี้ครับกันร้อนพวกนี้มันจะบ่งบอกเลยนะครับแม้แต่สติกเกอร์ใสๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะอันนี้คือของเดิมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดรถมันเคยแกะทำสีมาแล้วสติกเกอร์พวกนี้หาซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆท่านใดดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับ CheerAuto ของเราได้นะครับเพราะว่าของเราใส่ใจดูแลลูกค้าทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆท่านใดนะที่อยากได้รถเบนซ์ตัวนี้นะครับราคา 400,000 กว่าบาทนะครับก็ถ้าเกิดอยากเข้ามาดูคันจริงก็เข้ามาได้ที่ร้าน CheerAuto นะครับของเราเปิด 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับอยู่ห่างจากเดอะมอลล์บางแคประมาณ 2 กิโลนะครับเราอยู่กึ่งกลางนะครับของถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็คือมาได้ 2 เส้นทาง เพื่อนๆจะมาจากบางใหญ่ปิ่นเกล้าก็มาได้ จะมาจากพระราม 2 เพชรเกษมบางบอนก็มาได้นะครับจับ GPS มาก็เจอนะครับร้าน CheerAuto นะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับมาไม่ถูกก็ติดต่อสายตรงได้ที่เบอร์ 0816412931 เป็นเบอร์ตรงผมเลยนะครับแมนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ไกลนะครับอยู่ต่างจังหวัด ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของ CheerAuto นะครับของเรามีแอดมินนะครับรอตอบคำถามเพื่อนๆอยู่นะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางเพื่อนๆติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube Channel นั่นเองช่อง YouTube Channel เนี่ยเวลาเรามีรถยนต์เข้าใหม่นะครับมารีวิวนำเสนอนะฮะเราก็จะเอามาให้เพื่อนๆดูว่ารถคันนี้สวยยังไงดียังไงน่าใช้ยังไงราคาสบายกระเป๋ายังไงอย่างเช่นคันนี้ป้ายแดง2 ล้านกว่าแต่วันนี้เพื่อนๆจับต้องได้ในราคา 400,000 กว่าบาทแล้วราคาผ่อนแบบสบายกระเป๋านะครับแต่ได้รถเบนซ์สมรรถนะดี safety ดีนะครับก็เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับต้องบอกว่าขับดีอย่างนี้เลยนะฮะก็ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วชอบถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ